เรารู้ว่าแท้ รับประกันว่าแท้แต่นี้เราจะถึง
สวัสดีค่ะวันนี้
ถึงยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายที่มี
แนนซี่สดสมัยนะคะรายการฟ้าใสวาไรตี้
มีค่าข้อมูล
ซึ่งเราเผยแพร่ออกทั่วโลกค่ะ
เพราะเราอ่านไหนเพราะเรา
ก็ตอนนี้นะคะประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ ต่างก็ศรัทธาในพลังพุทธคุณนะคะ พระเครื่องค่ะ ก็มีเสียงวิจารณ์มากมายเลยนะคะ ว่าเออพระเครื่องที่ได้ไปบูชาเนี่ยอันไหนจริงอันไหนแท้ และบางรายเนี่ยก็มีดราม่ามากมาย วันนี้นะคะ แนนก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ชมรมพระเครื่องสายวิทยาศาสตร์ค่ะ อยู่ที่วัดมกุฏกษัตริยา กษัตริยาค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราไปดูการดูพระเครื่องสายวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชมรมนะคะ ค่ะ ก็อาจารย์ธนวัฒน์เป็นคนแนะนำมาค่ะ อาจารย์ถือถือไมค์ถือไมค์เลยค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สินแสธนวัฒน์นะครับ พลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกนะ ตอนนี้มาทำรายการนะครับ
ค่ะ
พระเครื่องนะครับ ซึ่งมาออกใบรับรองจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเรานะครับที่ต้องการนะครับ
อืมเข้าไปข้างในได้ไหม
เขาระบุเลยนะครับว่าสายวิทยาศาสตร์ของอาจารย์ยงยุทธหรือนี่ครับ ทางนี้เรามาตาม
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เดินเข้ามาข้างในไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราอยู่กับผู้กูรูผู้รู้ เรื่องพระเครื่องอาจารย์ถือไมค์เลยค่ะ
ครับผม
กูรูผู้รู้ลึกรู้จริงเรื่องพระเครื่อง
ครับ
ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วอันนี้แนะนำยังไงฮะอาจารย์
นี่
นะ
ผมประธานชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ครับ
ใช่ครับ
ค่ะถือถือไมค์เลยค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ทักเขาดีกว่าเพราะเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเครื่อง
ค่ะค่ะ คือตอนตอนนี้คือ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วการดูพระเครื่องเนี่ยเราใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
ใช่ ใช่ครับ
เราก็สามารถจะเห็นเนื้อองค์พระพุทธคุณอย่างละเอียดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนี่เดี๋ยวขึ้นในจอดูได้ครับในจอ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ค่ะ อาจารย์ถือไมค์ก่อนเลย
ในจอนี่ดูได้
อันนี้สินแสธนวัฒน์นะคะก็
ครับผม
เดี๋ยวยกตัวอย่างอันนี้อันนี้พระอะไรคะอาจารย์คะ
อ่า
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พิมพ์อะไรคะ
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์เสียดมนะครับ
พิมพ์เสียดม
พิมพ์เสียดม
เสียดม ครับผม
นี่นี่องค์นี้องค์ที่ในอยู่ขึ้นในจอนี่ครับดู
อ๋อ
ในจอ
โอเค
ในจอ
นี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูในจอดีกว่านะคะ
อ่าดูในจอ
ครับ
อาจารย์คะคือคนที่เขาได้รับ ไปบูชาเนี่ย บางทีเขาก็อยากจะทราบว่า รุ่นนี้คือรุ่นอะไรคะ ยกตัวอย่างอะ
เขาเรียกว่าวัดระฆังพิมพ์เสียดม
ยุคปลายครับ ยุคปลายของหลวงวิจารณ์ครับอะไรเงี้ยครับ
ยุคปลายใช่ไหมสินแส อ๋อ อันนี้ถือว่าพลังพุทธคุณมีใช่ไหมคะ
เราตรวจสอบครับ เดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องพลังด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าพลังพุทธคุณนี่สามารถไปทั่วโลกได้แล้ว
อืม ค่ะค่ะ
พิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะที่เรารับรางวัลนะครับ ที่เมื่อวานก็ไปรับรางวัลเกียรติยศ
ค่ะ ค่ะสินแสพลังจักรวาล
อ่า หนึ่งเดียวของโลกนะครับ
ค่ะ
ที่พิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
ก็ วันนี้เราพาท่านผู้ชมดู
ครับ
การดูพลังพระ
อ่า
ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันมีสามอย่างนะที่เขาต้องการเมืองนอกนะครับหนึ่ง
ค่ะ
พุทธทาสนะครับพุทธทาสหมายถึงการยิงสแกนการแบบนี้ครับมวลสารในที่อยู่ในองค์พระว่าความเก่ามันได้ไหมอยู่ในยุคไหนอะไรเงี้ยครับแล้วข้อที่สองคือพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์คือรูปทรงของพระสมเด็จในยุคนี้ครับว่าต้องพิมพ์ทรงแบบนี้มีอะไรก็ตรงกับประเด็นนะครับ
ค่ะ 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 อาจารย์ค่ะอันนี้ที่ที่ทางท่านอาจารย์ดูเนี่ยก็คือเครื่องชัดมากเลยอาจารย์
ใช่ครับขยายภาพนะครับเป็นการขยายจอภาพให้เห็นมวลสารนะครับว่า
นะ คือสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์จะเห็นมาสมัยโบราณนะเขาต้องใช้อะไรส่องใช่ไหม
ครับผม <laughs> มันหมดยุคนะครับ
เออเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ
สิบเอ็กซ์ นั่นนะครับหมดยุคแล้วครับตอนนี้ก็ต้องต้องเป็นหลักมาตรฐานครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาเช่าบูชาพระเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาก็จะได้ไม่มีข้อกังขาว่าเออ พุทธคุณที่เขาเช่าไปอ่ะ
ใช่ต้ององค์พระที่มันครับ
ให้มาตรวจสอบพุทธคุณสายวิทยาศาสตร์นะคะเขามีชมรมพระเครื่องสายวิทยาศาสตร์ตั้งอยู่ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
ตั้งอยู่ที่
วัดมกุฏกษัตริยาราม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะคะ ก็โทรมาก็ได้เนอะอาจารย์เนาะหรือ
ต้อง
ใช่ครับ
ติดต่อผ่านท่านสินแสธนวัฒน์พลังจักรวาลก็ได้นะคะรายการเรานะคะก็สมนาคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
แจกค่ะพระเครื่องคนที่มีแต้มบุญเท่านั้นที่จะได้ไปบูชาค่ะนะคะอาจารย์คะอันนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยเขาเรียกพระสมเด็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเนี่ย
ค่ะเพราะฉะนั้นพระสมเด็จนี่ก็มีหลายรุ่นนะอาจารย์เนาะ ใช่ที่อาจารย์กำลังดูเมื่อกี้นี่ก็คือ
อ่า
พระสมเด็จรุ่นที่เมื่อกี้อธิบาย
คือคือองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะครับเพราะว่า
สวยมาก
มันเป็นยุคปลายนะของ หลวงวิจารณ์เจรนายนะครับ
ค่ะ
เป็นต้นตระกูลของเฮงนะครับที่
จ้ะ
สามารถตรวจสอบทางพระเครื่องให้ให้กับเรานะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราพระเครื่องเรามันเป็น เรียกแกะสลักด้วยไม้นะครับแต่ตอน ทางจีนเนี่ยคนจีนนะครับ ของหลวงวิจารณ์เนี่ยแกะเป็นรูปทรงพิมพ์ทรงนะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะมีเอ่อที่วันนั้นที่เราไปงานพระเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบางบางองค์เนี่ยเขาผสมเนื้อเหล็กไหลด้วยนะ
มีครับมีต้องต้องยิงด้วยแร่ธาตุนะครับยิง
ใช่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ครับมีครับ
เนี่ยครับเราจะรู้เลย
ก็มีหลายรุ่นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ที่อาจารย์แขวนนี่ก็เนื้อแสงอรุณ
แสงอรุณครับ
นะคะ
สวยมาก
นะคะ
ซึ่งหายากมากนะครับ
มีสององค์เท่านั้นที่ที่เจ้าสัวมอบให้แฟนรายการ
มา มอบให้นะครับ ครับ
นอกนั้นก็รุ่นหลวงหลวงอะไรนะ
หลวงวิจารณ์ครับเนื้อเนื้อผง
แล้วก็ลุงลุงพุทธมีรุ่นลุงพุทธด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแฟนคลับที่ได้พระไปบูชานี่นะคะถือว่าท่านมีแต้มบุญที่สูงค่ะ
ลุงพุทธครับผม ใช่
แจกไปสองร้อยสิบเก้าองค์แล้วนะคะตอนนี้ไม่อยากแจกเลยค่ะจะเก็บไว้บูชาเองอาจารย์
พอมาเห็นเนื้อข้าวนี่สวยมากนะครับ
อาจารย์บอกว่าคุณแดนของคุณแดนเนี่ย
ไม่แจกนะครับ
มีราคาหนูจะไม่แจกแล้วเนาะ
เนื้อ
หนูเก็บไว้บูชาเองดีไหมอาจารย์
ครับก็แจกแจกก็เรียกแจก
แจก
สหายบุญนะฮะ
แจกสายบุญ
ครับครับ
สายบุญพอครับ
ค่ะก็แนนก็ได้รับอภิอภินันทนาการจากเจ้าสัวกรชัยบุญเกตซึ่งท่านก็ให้พระมาแจกแฟนรายการ Fasai skyblue channel
ใช่ครับ
สองร้อยสิบเก้าองค์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะคะใครอยากจะ อะไรเปิดพลังพุทธคุณหรือจะให้รู้มาที่ชมรมนี้เลยนะอาจารย์
อ่าครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราเราทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ค่ะ
ไปเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ข้างนอกที่ติดตามสินแสนะครับ
ขออนุญาต
เราก็จะได้รู้นะครับ
อาจารย์กลัวกลัวติดมือ
ว่าตอนนี้นะพระเครื่องเรานะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่จะทำไปสู่เมืองนอกนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านอยากรู้ว่าพระเครื่องของท่านนะครับดีไม่ดีนะครับมาที่นี่ครับ ชมรม
ชมรมวิทยาศาสตร์
พระเครื่องสายวิทยาศาสตร์นะครับ
ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มาออกใบรับรองแบบสินแสนะครับ
เขาเรียกเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก certificate
นั่นแหละ smart card นะครับ
อ่า
ใบรับรองนะครับสินแสก็มาออกนะครับ
เขาเรียกใบรับรองนะอาจารย์เนาะ
เพราะมั่นใจตรงนี้นะครับ
ไปรับรอง
ใบรับรองนะครับผ่านการนะครับ
ใบรับรอง การันตีว่าเป็นพระจริงพระแท้
ถูกต้องนะครับ
นะคะไม่ใช่ พระปลอมไหนหนูพูดแรงไปว่า
<laughs> ตรวจสอบได้นะครับ
พูดแรงไว้ป่ะอาจารย์
พูดได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทันสมัยนะครับตรวจสอบได้นะครับทั้งกล้องทั้งเครื่องนะครับนี่ครับหลักการนะเห็นไหมว่า
นี่ตรวจ ตรวจสอบ เดี๋ยวให้ดูแม่เหล็ก
อ่ะ
<laughs> ดูดเด่น
มานั่งดูให้ดูท่านอาจารย์อาจารย์นี่อาจารย์ทำอะไร
แม่เหล็กดูดพลัง
อ่าการตรวจสอบด้วยแม่เหล็กนะครับช่องใช้แม่เหล็กแรงสูงนะครับ
พลังแม่เหล็ก ใช่ครับ
อื
แล้ว
ในการ
มอันนี้
ทีนี้
ตรวจสอบ
ความรู้ใหม่
แม่เหล็กเนี่ย เรามีเครื่องวัด
อ่ายิงนะครับมาตรฐานนะครับนี่คือหลักของทันสมัยนะครับนะ
อ๋อ
ใช่ไหม นี่คือเหล็ก
ทันสมัยเนอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นแม่เหล็ก ไม่ลองครับ
อ่ามันมี
อ๋อ
มันจะไม่ร้องครับนี่คือธาตุกายสิทธิ์
มีแนว ธาตุกายสิทธิ์ของสมเด็จพระจันทร์โตนะครับไม่ใช่
ไม่ร้อง
ค่ะ
ธรรมดานะครับ
นี่ไม่ร้องนะครับ
เดี๋ยวแจกแฟนคลับไปแล้วขอคืนได้ปะ
แต่
ไม่ได้ให้ไปแล้วให้ไปเกือบร้อย
แต่ถ้ามัน
หนูเพิ่งรู้ว่ามีราคา
องค์แล้วนะครับ
เนี่ยถ้าเป็นเหล็กนะจะร้องอย่างนี้เลย
อ่า
อ๋อ
เป็นแนวการตรวจสอบนะครับด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับอย่างนี้
แต่ถ้าเป็น
นะ
ไม่ไม่ร้อง
แปลกไหมครับ
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเนื้อซึ่งซึ่งซึ่งเขาทำมาบูชาใช่ไหมอาจารย์
มีเหล็กไหลครับเนื้อเหล็ก
อ๋อเนื้อเหล็กไหลโอ้ใช่ที่เหมือนที่เขาบอกแนน
<laughs> ใช่เราเคย เราตรวจสอบได้ด้วยพุทธคุณก็ตรวจสอบได้นะครับโดยหลัก
ได้ครับ
อ๋อ
วิทยาศาสตร์เรามีสามอย่างนะครับ
ผสมเนื้อเหล็กไหลนี่ดีใช่ไหมอาจารย์
ดีครับคงกระพันชาตรี
อ่านี่ครับ
คงกระพันชาตรีตายแล้วคณิตสายไม่โทรมาเป็นพันสายเหรออาจารย์ หนูจะ
<laughs> นี่เห็นมวลสารเลยนะก็ขยายจอภาพนะครับ
หนูจะไม่แจกหนูจะไม่แจกแล้ว
เนี่ยครับ
นี่ครับ
อ่ะ
ธาตุกายสิทธิ์
ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับ
อ๋อโอ้ชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม
แต่ถ้าท่านดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยหมดหมดสภาพเลยนะครับ
หมดสิ มองไม่เห็น
อ่าเขาเรียกคนยุคยุคก่อนนะครับเขาเรียกพระเก๊พระแท้ไม่รู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
เชื่ออย่างเดียวนะครับ
ขยับให้ดูแสงจะสะท้อน
แต่ตอนนี้มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่เข้า
หลอกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวดังมาก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือท่านอาจารย์ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อ่า
เครื่องเครื่องขยายพันหกร้อยเอ็ก
เครื่องขยาย
ใช่ครับ
พันหกร้อยเอ็ก
พันหกร้อย เอ็กซ์ นะคะ
แล้วต่อไปก็ เครื่องสแกน
เครื่องสแกนนะครับสองอย่างสองข้อแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะเราดูเนื้อแล้วอันนี้เนื้อนี้ชัวร์เลยว่าได้รับการรับรอง
อ่า
ใช่ครับครับ
แน่นอน
พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรง
ค่ะ
ตรงต่อไปต่อไปก็ไปดูไอ้มวลสารแร่ธาตุ
มาตรฐานนะครับ มวลสาร
อ่ะ
ของเครื่องโอลิมปัสครับ
ครับ
อ่ะต่อไปมาครั้งนี้เลยค่ะอ่ะท่านอาจารย์คะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทัศน์เมืองชนครับ
ค่ะ
ผมได้นำเครื่องโอลิมปัสแบนต้านะครับซึ่งนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
ในการตรวจสอบแยกวัตถุธาตุนะครับ
ค่ะ
ในเชิงปริมาณแล้วก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับในการเทียบยุค
ค่ะ ค่ะ
พระสมเด็จได้แล้วนะครับ
คือเราสามารถช่วงนี้เนี่ยเป็นยุคที่ทันสมัยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เราสามารถจะใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับพลังพุทธคุณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างอันนี้เครื่องที่อาจารย์แนะนำคือเครื่องนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเรียกอีกทีนะหนูก็จำไม่ค่อยได้
โอลิปัสแวนต้าครับ
อ่าครับมาตรฐาน
โอลิมปัส
แวนต้า
นะครับ
เวนต้าอูเครื่องนี้ Amazing มากนะอาจารย์
ใช่ครับใช่เพราะว่าต้อง
เป็นเครื่องสแกน
เพราะว่าเมืองนอกเขาระบุมาเลยนะครับต้องเครื่องมาตรฐานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มาตรฐานในการทำพระเครื่องนะครับ
ค่ะ
มันมีสามอย่างเองครับตอนนี้
ค่ะ
เราได้ทั้ง ครูรู้ที่เก่งๆนะครับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
รูปทรงนะครับพุทธศิลป์ที่ของสมเด็จโตที่เขาสร้างขึ้นมานะครับว่าอยู่ในยุคไหน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
และมีเครื่องทันสมัยแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นการตอบโจทย์นะครับของเมืองนอกนะครับว่าตอนนี้นะเราก้าวไปสู่เมืองเมืองนอกนะครับเป็นระดับมาตรฐานนะครับ
ค่ะ คือทัวร์เวลาที่เขามาใช่ไหมอย่างเช่นทัวร์จีนทัวร์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
เขาก็บอกเมืองไทยเนี่ยเป็นสุดยอดของพระเครื่องแล้วหรอก
ครับ
เขาก็จะมาเช่าเช่าบูชาเนอะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เช่าบูชาเนี่ย คือเหมือนเราเราไปทัวร์น่ะเราอยากได้ของที่ว่ามีคุณภาพ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีมาตรฐานการรับรองยังไงฮะอาจารย์
คือเขาเขาระระบุมาเลยนะครับ
จ้ะ
ลูกค้าของสินแสที่จะบอกว่าระดับต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เราไปมีมีสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มารับรองนะครับเพราะว่าเขารับรองของอ่านี่ครับสายวิทยาศาสตร์นะของอาจารย์ยงยุทธนะครับหรืออาจารย์วสันต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วสันต์สตูดิโอ
ค่ะ
อ่านี่ครับเป็นมาตรฐานเลยนะของเมืองไทยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์กับเมืองนอกนะครับเพราะว่าคนเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ของสินแสนะมีประเทศลาวนะครับรู้จักที่นี่นะครับ
ลาวเขมรเวียดนาม
ลาวเขมร อ่า
จีนใช่ไหมอาจารย์
จีนนะครับสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับที่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับเราได้มาตรฐานตรงนี้นะครับ
คนไทยด้วยอาจารย์
คนไทยนี่ระดับแล้ว
คนไทยนี่ก็เช่าบูชา
คนไทยนี่นะมันมันมีหลายก๊กหลายสำ <laughs> หลาย มันไม่ตอบโจทย์นะครับตอนนี้ ที่นี่นะเป็นที่ตอบโจทย์ของเมืองนอกเลยนะครับการันตีให้นะเพราะว่าถ้าไม่ไม่มาตรฐานสินแสก็ไม่มาออกนะครับตอนนี้
คือถ้าใครนะคะได้พลังพุทธคุณนะคะหรือเช่าบูชาพระนะคะจะมีใบรับรองซึ่งได้มาตรฐาน
ฮะ ใช่ ถูกต้องครับ
นะคะจากท่านอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเอ่อตอนนี้พระเครื่องเนี่ยเป็นที่เรียกว่ามีชื่อเสียงทั่วโลกนะคะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งติดอันดับโลกเลยนะอาจารย์
ครับผม ครับ ใช่ครับเพราะว่า
นะคะขนาดดาราดังเนาะ movie star เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> วันนั้นก็มี
อ่า
เอฟซี นะครับต่างประเทศนะครับมาตรวจสอบพุทธคุณนะครับด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สินแสนี่ตรวจสอบพุทธคุณด้วยหลักวิทยาศาสตร์กล้าท้าไปทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ไทยทั้งไทยและประเทศนอกนะครับว่า
ค่ะ
พุทธคุณนี่ตรวจสอบได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะตอบโจทย์เขาก็เลยแจกรางวัลเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปรับรางวัลยิ่งใหญ่นะครับว่า
ค่ะ
หนึ่งเดียวของโลกนะครับสินแสพลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ที่สนใจนะคะก็ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์เก้านัดพบก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมาตรวจพลังพุทธคุณหรือจะมา
ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ดูดวงก็ได้เนอะอาจารย์เนาะ
ดวงชะตานะครับ
เออ
ท่านมาพบสินแสนี่รวยอย่างเดียวครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ ค่ะ
ท่านจะรู้เลยความหลังคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะอาจารย์งั้นเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผม
ตอนนี้จะขอให้อินเสิร์ตพระก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สนับสนุนรายการโดย ชมรม
ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์
ศาสตร์
นะคะพลูคาว
ภูเขาพระ
ของต่อข่าวตะวันธันวา
ครับผม
บริษัท เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกรายการ Fasai skyblue channel By Nancy
ครับ
และน้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตนะคะเราทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
แม่ไพลินนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องถ่ายภาพนิ่งนะ
ไม่ได้กินข้าว
เอาไป สิบสี่
อ่าได้ได้ อ่ะ อ่าน้องนิวมาลูก
ท่านผู้ชมทุกท่านเรื่องราวของผู้ที่ผลิต
อ่าอ่าขอบคุณค่ะถ่ายทอดสดอยู่มีภาพหลุดๆบ้างป่ะน้องอีท <laughs>